สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่อง khaHom กวนอูนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมากิน น้ำนะคะ อ่าประมาณหนึ่งชั่วโมง ด้วยน้ำหนึ่งขวด มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แรกกินน้ำกันเลย ตั้งไว้ก่อน กินอีก ตอนนี้กินได้ประมาณนี้แล้ว เผ็ดมาก คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ
ใช่เลยเบอร์เกอร์ร้อนๆชุ่มๆสองชามเพิ่มขนมปังอีกด้วยนะ ดูเหมือนว่าพวกเธอคงต้องสลับมือกันและกัน
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนอ่าเลยหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำวางก่อนแล้วก็มารัดผมกัน
ส่วนของฉัน
มา
นกฮูกเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงนะฮะเร็วเข้ารีบหยิบปลากาหมู อาหารเที่ยงของฉันว่ายน้ำหายไปไหนแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันฉันกำลังหิวอยู่เอาล่ะคราวนี้มาลองสลับจานกันไหม โอเคมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนี่อ๋อนี่มันขนมอีโมจิลูกอึของโปรดฉันเลยนี่นา ฉันว่ามันเป็นรสรูทเบียร์ด้วยแหละสวัสดีจ้าถึงฉันจะดูเหมือนอึแต่ก็รสชาติไม่เหมือนหรอกนะตลกนะเอมิลี่แต่บางอย่างกำลังบอกฉันว่าอาหารที่โอลิเวียกำลังจะได้กินเปิดออกมามันต้องตลกแน่ๆ
อื ม โอเคเดี๋ยวเรามากินน้ำต่อเลย
แย่มากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก ไม่สน
อืม เอาใหม่ใหม่
มากเลย เฮ้ยแบบนี้มันจะต้องกลืนลงยากแน่นอนเลยใช้ช้อนสิแล้วมันจะง่ายขึ้นนะ ไม่เอานะเอมิลี่อย่าให้ฉันต้องทำเรื่องนี้เลยขอร้อง เสี่ยงอะไรแบบนี้กับเธออยู่เลยนะ ว้าวตักขึ้นมาซะเต็มช้อนเลยนะกลิ่นมันเหมือนเนยถั่วธรรมดานี่เอง เดินไว้หน้าตารสชาติมัน
เดี๋ยวเราลองมาเขย่ากัน
ชนะในรอบนี้
น้ำ เหลือประมาณนี้
เธอกำลังจะกินมันอีก
เรามาเขย่ากันเลย
แล้วทำไมไม่ทำอะไร
เย็นมาก ว้าวโอเคโอเค เดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้ไว้ประมาณหนึ่งนาที กัน เดี๋ยวเจอกัน ตอนครบหนึ่งนาที โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ตั้งไว้ครบหนึ่งนาทีแล้ว ตอนนี้เราลองมาพลิก น้ำเพิ่มขึ้นจากประมาณนี้เป็นประมาณนี้ อ่ามันละลายเร็วมากๆตรงนี้มันละลายเร็ว ถ้างั้นเดี๋ยวเรา มากินให้หมดกันเลยและเดี๋ยวจะไปเติมต่อไปกัน เย็นมาก หมดแล้ว เดี๋ยวขอไปเติมน้ำต่อก่อน บาย กลับมาแล้วกับน้ำเต็มขวด เดี๋ยวมากินต่อกัน โอมจงลดลง จงลดลง มา อิ่มแล้ว ตอนไหนจะหมดเวลาสักที จะนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกัน จะนอนกันแป๊บนึง โอเคค่ะ เรากลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกันต่อค่ะ รู้สึก อิ่ม และตอนนี้รู้สึกปวดฉี่ ทำไงดี เดี๋ยวกิน ห้ามไปฉี่ เดี๋ยวขอเวลาอั้นฉี่ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมากินกันต่อ ตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว สะอาดมั่นใจด้วยสี่กรัมวิธี แล้วก็ หมด เอาละค่ะ ในที่สุดเวลาก็หมดลง น้ำของเราก็หมดพอดี สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เฮ้ย ดีใจมากเลย บ๊ายบาย